แน่หลอนอย่าเพิ่งไปไหนมานี่สิ
หนู
ก็ใช่สิ จะให้เรียกใครที่ไหน
มีอะไรปะคะ
ผมยาวขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ยทั้งซอยทั้งสไลด์มาให้ตัดซะดีๆ
Give me a break
แพ็กก่อนอย่ามาแต่ต้องกับผมหนูต้องตัดให้เห็นติ่งหู
หนู เออ
มันบ่ได้ตัดสั้นขนาดนั้นจะเอาความสวยมาจากไหนสวยไปเพื่ออะไรให้กระทบกับการเรียนสรรอาหารไปเลี้ยงผมแทนที่จะไปเลี้ยงสมอง
จะ ฮะ แต่ผมครูโซล่าสมองหดหมดแล้วมั้ง
เน่ระวังคำพูดหน่อยแล้วก็เหตุผลอีกอย่างคือผมเธอมันยาวบังเพื่อนมาก
ถามจริงผมยาวบังเพื่อนเนี่ยต้องทำทรงไหนกระบังลมแบบครูไหมตีขึ้นไปซะสูงนึกว่าโคฟเอลวิสเพรสลีย์แล้วหนึ่ง
เน่หลอน
อีกอย่างหนึ่งมันไม่เกี่ยวกับการเรียนไม่ว่าผมทรงไหนแค่มั่นใจมันก็จบคุณต้องเรียนรู้ที่จะเคารพสิทธิของคนอื่นให้เด็กมีความสร้างสรรค์และเป็นตัวเองมากขึ้น
มานี่เลยอย่าขัดขืน
นี่ไม่ฟังเลยใช่ไหมเนี่ย ใครเอาครูมาอยู่โรงเรียนหนูคะ ไม่ได้การละ สวัสดีค่ะผอ.